กาลครั้งหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นคนใจร้อน โกรธง่าย และมักโทษคนอื่น เมื่อชีวิตไม่เป็นดังใจ วันหนึ่ง เขาเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยใจที่หนักอึ้ง เขาทูลถามว่า ทำไมชีวิตของข้าพเจ้าจึงวุ่นวายและไม่เคยสงบเลย พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสตอบในทันที พระองค์ทรงหยิบขันน้ำใสขึ้นมา แล้วตรัสถามว่า น้ำในขันนี้ใสหรือไม่ ชายหนุ่มตอบว่า ใสมากพระเจ้าค่ะ จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงหยิบผงดินเล็กน้อยใส่ลงไปในขันน้ำ น้ำที่เคยใสกลับขุ่นลงทันที พระพุทธเจ้าตรัสอย่างสงบว่า น้ำไม่ได้เสีย แต่สิ่งที่ใส่ลงไปทำให้น้ำขุ่น แล้วพระองค์จึงตรัสสอนว่า ใจของคนเราก็เหมือนน้ำ ถ้าเราใส่ความโกรธ ใส่ความอิจฉา ใส่คำพูดร้ายลงไปในใจ ใจที่เคยสงบก็จะขุ่นมัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า น้ำใส อย่าเอาโคลนไปกวน ใจสงบ อย่าเอาโทสะไปเติม เมื่อชายหนุ่มได้ฟัง สติก็เกิดขึ้นในใจ เขาเข้าใจว่า ความวุ่นวายในชีวิตไม่ได้เกิดจากโลกทั้งหมด แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้จักระวัง ตั้งแต่นั้นมา เมื่อโกรธ เขาหยุด เมื่อจะพูดแรง เขานิ่ง เมื่อใจฟุ้ง เขากลับมาดูลมหายใจ ไม่นาน ชีวิตที่เคยวุ่นวาย เหมือนน้ำที่ตกตะกอนและกลับมาใสอีกครั้ง พุทธศาสนาสอนให้เราแก้ที่ใจ ไม่ใช่โทษโลก เมื่อใจสงบ ชีวิตก็สงบ เมื่อใจดี โลกก็เบาตาม ถ้าธรรมะสอนใจบทนี้ทำให้ใจของคุณสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย ขอชวนคุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมะสอนใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อธรรมะดีๆ ให้ใครสักคนที่กำลังเหนื่อยเหมือนคุณ และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อรับฟังธรรมะสอนใจและคำสอนพระพุทธเจ้าดีๆ ทุกวัน สุดท้ายอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป บอกเราหน่อยว่า วันนี้ธรรมะบทนี้สอนใจคุณเรื่องอะไร ขอให้ทุกคนพบความสงบ และมีสติในทุกวันของชีวิต